คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะมาแล้วครับผมมาหาน้องดอยนะครับผมในงวดของวันที่
อันนี้หนูเอาจริงแล้วนะ
ฮะ
เออวันนี้มาจริงนะ
งวดนี้หนูเอาจริงแล้วนะ จ้าโอ้
ก็บอกทุกคนสิลูก
หนูไปไหนมา
หนูไปงานแต่งมา
ไปงานแต่ง
แต่ว่า หนูเจอด่าน
นะ
หนูเจอ
หนูเจอด่า
เจอด่านตำรวจจับหนูพูดดังๆสิลูก
ใครด่าหนู
หนูเจอด่านตำรวจ
ไม่มีใครด่า
โอ้หนูเจอด่านโอ้หนูเจอด่านตำรวจ
ด่านตำรวจ
ด่านตำรวจโอ
แต่ว่าไม่ถูกจับ
้ แต่ว่าไม่ถูกจับนี่ หนูได้ตัวเลขยัง วัน
หนูไม่ได้แต่ว่ามันจะถูก
งวดนี้ ฮะ
หนูไม่ได้แต่ว่ามันจะถูก
หนูไม่ได้แต่ว่ามันจะถูก
ใช่
โอ้หนูได้ตัวไหนเหรอ มันจะถูกตัวไหนมันจะถูกตัวไหน
ก็ถือขึ้นไป
ไหนไหนมันจะถูกตัวไหน
ก็มันก็ถูกที่สอง
ไหนตัวไหน
ยกขึ้นสิลูกยกขึ้นไม่ยกขึ้นแกดูยก
หนูเขียนไว้แล้วบ่
เขียนแล้วค่ะ
ใช่หนูเขียนได้เลย
ไหนไหนดูดีๆหน่อย
หนูสัญญาบอกสิ หนูสัญญาจะให้ที่เนี้ยก็บอกให้จบ้
โอ นี่บ่ที่หนูว่าจะให้วันที่15
จ้าบอกให้
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
หนูบอกว่าหนูจะให้แต่หนูก็ให้
โอ้
หนูไม่มีผิด
ฮะ
ไม่มีผิด
ไม่มีผิด
โอ้ย
ใช่
ไหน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 ขอดูหน่อย
ยกขึ้นสูงสิลูกยกขึ้นสูงสิลูก
โอ้นี่บอกไม่มีผิดแล้วบอกเนี่ย2 5 3 4 6 7โอ้ นะครับผมตัวเลขของน้องดอยนะครับผมในงวดของวันที่16นะครับผมกรกฎาคม2564นะครับเนาะ ตามนี้นะครับเนาะน้องบอกว่า
เราไม่ฝัน
ไม่มีผิดวะติ โอ
น้องไม่ฝัน
้ น้องได้ฝันอะไรไหม
ไม่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝันอะไรเลย
ไม่ได้ฝันให้น้องนั่งนึกเอา
ฮะ หนูไม่ได้ฝันบ่
ใช่
งวดก่อน
ว่าหนูได้มา หนูไม่ฝันแต่ว่าหนูได้มาเพราะว่าหนูคิดได้
ห นูคิดได้
เพราะว่ามันเอาแบบนี้บ่อย
โอ้มันออกแบบนี้บ่อย นะครับผมนี่ก็คือแนวทางของน้องดอยนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องยังเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผม
วันนี้น้องดอยใส่เสื้อแดงซื้อเสื้อแดงฟังด้วย
ตัวเลขของเพิ่นก็ตามนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ2 5 3 4 6 7นะครับเนาะอันนี้เป็นรูปหัวใจบ่นี่
จ้าบอก
ใช่
รูปหัวใจ
เอาให้ไม่ตึง
โอ้รูปหัวใจให้ไม่ตึง โอ้ หนูอยากได้อะไรไหม อยากได้อะไร
หนูอยากได้มาตั้งแต่หนูเป็นคนไม่ชอบแบบนี้
ฮะ
หนูอยากได้มาตั้งแต่หนูไม่เคยเป็นแม่หนู
หนูอยากได้อะไร
หนูอยากได้มานานแล้วแต่ว่าหนูไม่ได้สักที
หนูอยากได้อะไรล่ะ
ได้อะไรได้อะไรลูกบอกสิ
หนูก็พูดสิหนูอยากได้อะไร
ก็หนูอยากได้
แท็บเล็ต
หนูอยากได้แท็บเล็ต
แต่พ่อหนูบอกจะซื้อให้ใหม่แต่ว่านานมาแล้วพ่อหนูไม่ยังไม่ทันได้ซื้อ
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีคนซื้อให้ลูกถ้าหวยออก
หนูอยากได้แท็บเล็ต อ๋อ หนูได้ถ้าหวยหนูถูกนะงวดนี้นะ
หนูได้แน่เลยลูก
เออ
สาธุลูกยกมือแล้ว
ถ้าถูกนะลูกนะเขา
ยกมือสาธุก่อนลูกแล้ว
จะมีคน
สาธุ
เขาจะมีคนซื้อให้หนู
จ้า
นะ
ค่ะ
โอเคนะ
ซื้ออะไร
ฮะ
ซื้ออะไร
เอาแล้วหนูอยากได้อะไรล่ะ
แท็บเล็ตไง
ก็อยากได้แท็บเล็ตแบบมีปากกาเขียนไง
โอ้อยากได้แท็บเล็ตแบบมีปากกาเขียน
อยากได้เหมือนที่พอร์ต
อยากได้เหมือนพี่พลอย โอ้
หนูก็มองหน้าหาโทรศัพท์ดีลูก
หนูอยากได้แท็บเล็ตเนาะอ๋อหนูอยากได้แท็บเล็ต
หนูอยากได้มานานแหละแต่ว่าหนูยังไม่ทันได้
จะ โอ้อยากได้มานานแล้วแต่หนูยังว่าไม่ทันได้ ตั้งแต่ที่หนูบอกถูกมาแล้วนี่กี่งวดแล้วเนี่ยหนูจำได้ไหม
ห้างวด ห้างวดแล้วบอก
5 งวด
5 งวดแล้ว
โอ้5 งวดแล้ว งวดนี้ทำไมมี2 ตัวทุกทีจะมีตัวเดียวไม่ใช่บอก
แต่ว่าแม่ติ้งบอกให้เขียน2 ตัว
เขียน2 ตัว อ๋อ
เอาให้เขียนให้ตัวเท่าหน่อยก่อนกูได้ว่าเขียนตัวนึงให้อีกแน่มันบ่เขียนอีก
แล้ววันต่อไปก็อย่าเพิ่งมาถามหนูเพราะว่าเอาเลขตัวนี้ไป
เอาเลขตัวนี้ไปอ๋อ
เลขตัวนี้เอาก่อนแล้วเลขตัวนี้เอาที่หลัง
นั่น
อ๋อ
นั่น มันเขียนให้กูตัวเดียว
เลขเดี๋ยวมึงจะผมบอกมันเสียงเขา เลขตัวนี้เอาก่อน บอก
ใช่
แล้วเลขตัวนี้มาทีหลัง
โอเค
อ๋อ
แบบนี้แหละ
ตกลงเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวจะถาม หนูชอบตัวไหนมากที่สุด
หนูชอบตัวนี้มากที่สุด
โอ้467เนี่ย ชอบมากเลยใช่ไหม
ชอบมาก
อ๋อแล้ว253เนี่ยชอบไหม ชอบ เหมือนกัน อ๋อ หนูมีหมายเลขบัญชีไหม
หนูไม่รู้เหมือนกันว่าหนูมีไหม
ฮะ
หนูไม่รู้เหมือนกันว่าหนูมีไหม
โอ้หนูไม่รู้เหมือนกันว่าหนูมีไหมหมายเลขบัญชีน่ะเผื่อถ้าหากว่าหนูถูกเขาจะมีแฟนคลับแฟนช่อง FC เขาเผื่อเขาอยากโอนเงินมาซื้อแท็บเล็ตให้หนูน่ะนะ หนูว่าอยากได้เนาะหนูอยากได้มานานแล้ว หนูก็บอกถูกมา5 งวดแล้วเนี่ย
แต่หนูไม่รู้นะว่าหนูบอกมากี่งวดแล้วแต่ว่าไม่ต้องบอก
โอ้ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าหนูบอกถูกเลขหนูถูกนะ เดี๋ยว FC แฟนช่องท่านผู้ชมเขาจะโอน เงินมาให้หนูเพื่อให้หนูได้ซื้อแท็บเล็ตนะ โอเคนะ อ๋อเดี๋ยวหนูรอก่อนนะ อ่ะครับผมนี่ก็คือแนวทางของน้องดอยนะครับผมในงวดของวันที่16กรกฎาคม2564นะครับเนาะเป็นตัวเลขเพิ่นก็ตามนี่นะครับเนาะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ2 5 3 4 6 7นะครับผมเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมัก467นะครับเนาะเพิ่นบอกเพิ่นมักตัวนั้นนะครับผม467แต่ว่า253นั่นก็เพิ่นก็มักคือกัน นะครับเนาะเอาเดี๋ยวถามอีกเทื่อนึงใส่หนูมักตัวใดแห้งก่อนสี่เบิ่ง
สอง
ฮะ
สองตัวนี้
ไหนตัวไหน
ทั้งสองเลย
ทั้งสองเลย โอ้เอาทั้งสองเลยเนาะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปจับแยกเอาเนาะ ว่าจะชอบตัวไหนแบบ253 53 52ฮะ
ว่าจะเอาตัวไหนก่อน จะเอาตัวไหนก่อน
เอาตัวไหนก็ได้ที่หนูจะให้ที่หนูบอกว่าหนูชอบน่ะ
จะเอาตัวไหนก่อน
เอาตัวไหนก็ได้
จะเอาตัวไหนก่อนก็ได้
เอาตัวไหนก่อนก็ได้ อ๋อ ตอนแรกหนูบอกว่าหนูชอบตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ตัวนี้ด้วย
ชอบตัวนี้ด้วย อ๋อ แต่ว่าตัวเลขนี้หนูไม่ได้ฝันแต่หนูชอบใช่ไหม อ๋อ หนูชื่ออะไรนะ
ที่นอนดา
ชื่อน้องอันดาอ๋อน้องอันดานะครับผมอยู่ป.ไหนแล้วนี่
อยู่ป.1
อยู่ป.1ครับผมน้องอันดานะครับผมก็ได้ รับการศึกษาอยู่ป.1นะครับเนาะเพิ่งเด็กน้อยป.1นะครับผมก็เป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับเด้อเป็นแนวทางนะครับผมมันจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวเลขของน้องก็ตามนี้นะครับผมก็เป็นแนวทางให้นะครับน้องบอกว่าน้องจะได้แท็บเล็ตเด้อพี่น้องเด้อหากผู้ใด ที่ อยากจะซอยน้องนะครับผมในการซื้อแท็บเล็ตนะครับผมจะสามารถ โอน ได้นะครับผมเดี๋ยวแอดสิ หา เลขบัญชีให้นะครับเนาะเลขบัญชีให้เอาเลขบัญชีของยายเพิ่นก็ได้นะครับผมเอาเลขบัญชีของยายเพิ่นก็ได้นะครับเนาะเพื่อ
หรือว่าใครจะเอาโทรศัพท์มาก็ได้นะ
ฮะ
เอาโทรศัพท์มาก็ได้นะ
เอาโทรศัพท์มาก็ได้ โอ
เพราะว่าหนูเอาแท็บเล็ตกับแม่รถแล้ว
้ เอาแท็บเล็ตก็ได้เนาะ
เอาแท็บเล็ตกับแม่รถแล้ว
อ๋อเอาแท็บเล็ต ตกลงจะเอาแท็บเล็ตใช่ไหม
เอาโทรศัพท์ด้วย
เอาโทรศัพท์ด้วย โอ้ทำไมเอาหลายอย่างแท้
ก็โทรศัพท์หนูมันโหลดเกมไม่ได้มันคากระเป๋าตังค์ไป
โอ้โทรศัพท์หนูมันโหลดเกมไม่ได้ บอก หนูจะเอาโทรศัพท์ที่โหลดเกมได้
มันก็ไม่มีกระเป๋าตังค์อีกต่อไป
โอ้กระเป๋าตังค์ไอ้ที่อยู่ในไอ้นั่นนะ อยู่ในแอปไอ้อันนั้นนะ โอ้แอปกระเป๋าตังค์นั่นนะ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเดี๋ยวแอดสิให้ ยายเพิ่นลงหมายเลขบัญชีให้นะครับเนาะเป็นหมายเลขบัญชีที่สามารถสิ โอน เข้ามาหาน้องได้นะครับเนาะเพื่อตัวเลขของน้องเขานะครับเนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นก็ให้เขามาหางวดแล้วเท่าที่ผ่านมานะครับผมน้องเพิ่นให้เขามาหางวดแล้วนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงหมายเลขบัญชีให้แป๊บนึงนะครับเนาะ อ่ะครับผม ขออนุญาตใส่หมายเลขบัญชีของคุณยายเพิ่นนะครับผมผู้ดูแลน้องดอยนะครับเนาะเดี๋ยวใส่หมายเลขบัญชีเพิ่นเอานะครับเพราะว่าน้องเพิ่นบ่มีหมายเลขบัญชีครับผมเดี๋ยวที่ใส่หมายเลขบัญชีของคุณยายเพิ่นนะครับเนาะ เพื่อถ้าหากว่า FC ท่านใดนะครับเนาะ ได้มีโชคมีหมานนำน้องดอยก็สามารถโอน ผ่านมาทางบัญชีนี้ได้นะครับเนาะ โดยตรงครับผม
เดี๋ยวนะคะขอบอลเดี๋ยว
ครับผมพี่น้องครับขออนุญาตสรุปนะครับผมตัวเลขของน้องดอยนะครับผมในงวดของวันที่16กรกฎาคม2564นะครับผมตัวเลขเพิ่นก็สิมีอยู่2ชุดนะพี่น้องเด้อเลข2ชุดนะครับผมเป็น3ตัวนะครับผม2ชุดมี253กับ467นะครับผมพี่น้องสามารถไปจับแยกได้นะครับเนาะจับแยกได้นะครับเนาะเพื่อหากว่าพี่น้องมักตัวใดก็สามารถจับแยกเอาได้นะครับเนาะ นี่คือหมายเลขบัญชีนะครับเนาะของคุณยายนะครับผมของคุณยายของน้องดอยนะครับผมผู้เพิ่นดูแลน้องดอยมาตลอดนะครับผมก็เป็นกสิกรไทยนะครับผม 20218740561นะครับผมหนูจันทร์สุภสรนะครับผมเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับนี่ครับผมเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับผมเพื่อถ้าหากว่า FC ท่านใดได้โชคได้หมานกับน้องก็สามารถ โอนผ่านทางบัญชีได้นี่ได้นะครับเนาะเพื่อน้องจะได้แท็บเล็ตนะครับเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้แท็บเล็ตนะครับผมน้องดอยเพิ่นว่าอยากได้แท็บเล็ตว่าซั่นเนาะ
แล้วก็โทรศัพท์
ฮะ
แล้วก็เคสโทรศัพท์แล้วก็โทรศัพท์ด้วย
โอ้อยากได้โทรศัพท์ด้วย บ่เป็นหยังว่าแตะเลขถือเพิ่นก็ให้ได้เบิดนั่นล่ะพี่น้องเฮาเพิ่นใจดีคือหยังนี่ตัว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบ่ดีกลับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับติดเนื้อติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถูกๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเช่าบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมสาธุครับสาธุ